เอ้ย มามา
วันนี้พาน้องอ๋อมน้องอิ๋วแม่น้องอาร์มมาร่วมงานอุปสมบท บวช แก้บน ก็จะเชิญแต่ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทนะฮะมาร่วมงาน วันนี้
ฮะ
ย่าน้องอาร์มครับ เดินกระเพกกระเพกเดินจะไม่ไหวอยู่แล้ว เดินรอบโบสถ์นะ เสื้อขาวนี่ก็เป็นยายทวดนะยายทวดน้องอาร์ม ส่วนนี่ก็ เพื่อนนาคนะ
เลย
น้องออมน้องอิวไม่รอนาคเลยฮะ <laughs> เดินหายมิดไปแล้ว <laughs> เดินนำหน้าหายมิดไปแล้ว <laughs> ไม่รอนาคเลยฮะ
แต่แต่บอกข้าวบอสบอกก็ทอดของไฟมันไม่ได้ทั้ง ข้างหน้า
เออติดติดติดอยู่
ข้างหน้าเอาให้ติดอันนี้จะติดคอด้วย
ฮะ เต็มเต็ม
อ่า
เต็มเต็ม
เดี๋ยวดูน้องออมน้องอิวนู่นนะ
นะ
ไม่รอใครเลยฮะ
นะพี่นันด้วย
นำหน้าริ้วไปเลยนะไม่รอนาคเลย
พี่นันจะไปลงยูทูบ พี่นัน นี่เต็มเต็มพี่นัน อันนี้เราประเทศนอกเห็นพี่นันหมดเลยนะเนี่ย จริง
เป็นพ่อนาคเลยดังกันใหญ่
<laughs> ลง ยูทูบ พี่นัน เดี๋ยวเขาลงเลย
วัดนี้ก็เป็นวัด
นะ
ใกล้ๆบ้านนะ
เออ
วัดแถวบ้านนะมีหลายวัดนะ ก็ บวชแบบง่ายๆฮะเป็นการบวชแก้บนแบบง่ายๆฮะ
โอ้
เดี๋ยวถามนาคก่อน ว่าบวชกี่วัน <laughs> นาค บวชกี่วันเนี่ย นาคนี่ตั้งใจจะบวชกี่วันนาค
เต็มเต็มเลย เออ
แม่ใช่รถงงเลยละเอาอะไรมาใส่
ยายก็เดินจะไม่ไหวจะแล้ว เจ็บขา <laughs> ก็พยายามเดินนะ เดินให้ครบสามรอบ
ไอ้ดีมเร็วดีมเร็ว
เอารถวิ่งมา
ได้สี่นาที
หายไปแล้ว น้องออมน้องอิ๋วหายไปแล้ว นำหน้าริ้วเลย
ป้าต้องอยู่ข้างหน้า
เออเดี๋ยวเอาข้างล่างเอาข้างล่างก่อน เอาเอาเอาข้างล่างก่อน แล้วเดี๋ยวอีกสี่นาทีเอาข้างหน้า ต้องตัดต่อ
ก็เดินช้าๆหน่อยนาค เฮ้ย ช้าๆหน่อย
ช้าๆหน่อยเดินไม่ทันใช่ไหม
อ่า
อืม
ช้าๆหน่อย
แบบถ้าแบบเมื่อวานโอ้โห
เด็กๆว่าช้าๆหน่อยว่า รอช้าด้วย
เดินเดินเร็วย่าไม่ทัน
อืม
ว่าไม่แน่
น้องคนไม่ได้
ไปสิเดิน
อุ้มเด้ออุ้มกันเด้อ
โอ้
มามา อันนี้ ยายน้องอาร์มครับ เก็บขาฮะ เดี๋ยวใกล้จะครบแล้วสามรอบ เหลืออีกรอบเดียวฮะ อ้าวตอนนี้ครบสามรอบแล้วฮะ เดี๋ยว จะเข้า ในโบสถ์แล้วครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปหมู่ก่อน
ก็อีกได้น้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ